วันนี้เราจะทำข้าวมันน้ำพริกปลาทูชะอมไข่ทอด
โอ้ยหอมมาก
สุดๆ นี่เป็นคนชอบกินชะอมทอดมากเลยเนาะ
แงะข้างแงะหลังแงะหลังแล้วก็ดึงก้างออกมาเออ
โอ้โหน้ำพริกนี่คือแซ่บมาก ให้ดูความฟูของชะอมดืบดืบเลยอ่ะ
แล้วก็จะกินเป็นเหมือนแบบข้าวมันปลาทูน้ำพริก
ก็ไม่อยากจะอวยฝีมือตัวเอง
ที่ทำงาน
จะไปทำงานที่ทำงาน
มีเป็นชั้นเป็นชั้น
โหแบงค์คัมเบอร์มาก
อืมแบงค์
มีพริกโดดอยู่ข้างในด้วย
ว้าว
เป็นไงมันเก่งอ่อนเลยอ่ะ
มันหิวมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง iBank Diary ครับ และนี่คือรายการ
ไอซัด
แบงค์โซ้ยครับผม อี พี นี้นะฮะ เรากลับมาที่ครัวแม่เอ๋อีกครั้งหนึ่งนะฮะเออแล้วเมนูวันนี้เราจะทำอะไรกันครับแม่
วันนี้เราจะทำข้าวมันน้ำพริกปลาทูชะอมไข่ทอด
อ่าเมนูนี้นะเป็นเมนูที่ฮิตอยู่ในโซเชียลช่วงนี้ด้วย
ใช่ เรียกว่าวันนี้นะฮะเราจะเอาเมนูที่ฮิตในโซเชียลวันนี้นะครับ อย่างข้าวมันปลาทูเนี่ยมาแกะสูตรทำกันที่บ้านแบบเต็มๆ จัดเครื่องแบบแน่นๆ ตามสไตล์ครัวแม่เอ๋เลยครับผม
สำหรับเครื่องที่จะทำข้าวมันวันนี้นะคะมีข้าวแล้วก็กระเทียมนะคะและสำหรับเครื่องที่จะทำน้ำพริกกะปิ
อืม
มีกะปิมีมะเขือพวงมีพริกมีมะนาวและสำหรับเครื่องที่จะทำชะอมไข่ทอดมีไข่ไก่แล้วก็ชะอมค่ะและนี่เลยก็คือแตงกวานะคะที่เป็นเครื่องเคียงของวันนี้
อืม อืม และที่สำคัญแม่วันนี้ปลาทูเราใช้กี่ตัว
วันนี้นะคะเราใช้ปลาทูทั้งหมดสิบตัว
ใช
เอ่ อโหเรียกว่าเป็นข้าวมันปลาทูที่ต้องจานใหญ่มากแน่เลยทุกคน
ใช่ ใช่เราบอกแล้วเราต้องเน้นเน้นหนักๆจุกๆเลย
ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีขั้นตอนการทำขั้นตอนแรกกันค่ะ
จ้ะ
ไปครับ
ขั้นตอนแรกที่เราจะทำนะคะเราจะทุบกระเทียมให้บุบแล้วก็ซอยกระเทียมแบบขนาดที่พอประมาณค่ะ ทุบไปเลยโกรธผัวเท่าไหนก็ทุบทุบทุบ
ระวังมือทำเขียงแตกด้วยนะ
ถ้าเขียงแตกเนี่ยหลังคงหักไปนานแล้วนี่นะคะบุบแบบพอประมาณนะคะเราก็มาซอยกัน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาซาวข้าวกันนะจ๊ะ
วิธีมันคล้ายๆกับหุงข้าวปกติอะแม่
เหมือนกันนะลูกเหมือนกัน ซาวก็สองสามน้ำน้ำความสกปรกออกไปให้หมด เดี๋ยวนี้เรามาเจียวกระเทียมนะเจียวกระเทียมให้หอมข้าวมันจะทำคล้ายๆกับข้าวมันไก่แต่ข้าวมันไก่เขาใส่ขิงด้วยแต่
อืม
อ่า
รอบนี้แม่จะไม่ใส่นะถ้าใครชอบก็ใส่
ใช่แล้วถ้าใครยังไม่เคยดูคลิปข้าวมันไก่ของเราฝากด้วย
อ่า ไปเลย
โหกลิ่นหอมมากกระเทียมอย่างเดียวก็หอมแล้ว
กินดี
กระเทียมเหลืองได้ที่แล้วเราก็ใส่ข้าวลงไปผัดเล ย
เนี่ยพอเราซอยกระเทียมแบบเล็กๆมันจะดูน่ากินกว่าเยอะเลย
อ่าเราผัด เข้าไปแล้วแล้วก็ปรุงรสด้วย
แบงค์ปรุงรส
อืม
ซอสปรุงรสหน่อย
มันจะไม่ไหม้เหรอยาย
ไม่หรอกผัดให้ค่ะน้ำมันแห้ง
อ๋อเพราะว่าตอนที่เราล้างข้าวเนี่ยมันก็มีน้ำติดอยู่ในข้าวอยู่แล้วถูกปะ
ใช่ใช่
ไม่เพราะว่าอันนี้เราผัดตั้งแต่ข้าวดิบเลย
ใช่
อ่า
ไม่เหมือนข้าวผัดที่เราผัดตอนข้าวสุกแล้ว
ไม่เหมือนสิ ใช่ เสร็จแล้วเราก็เอาไปหุงด้วยการใส่หม้อ
ผัดแค่ให้กระเทียมกับซอสปรุงรสเนี่ยมันเข้าให้หอมให้มีความมันความเงาของเม็ดข้าว
อันนี้พอใส่หม้อเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำซุปที่เราต้มไว้นี่ใส่หุงด้วยน้ำซุป น้ำสต๊อกไก่
น้ำซุปแม่ต้มไว้นานยัง
ต้มทิ้งไว้
ตั้งแต่คลิปข้าวมันไก่ปีที่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใส่ช่องฟรีซเอาไว้แล้วนี่มันอะไร
เฮ้ยแม่ก็
เฮ้ยบ้าหรือถ้าใครไม่มีโครงไก่หรือว่าไม่ได้ต้มซุปซุปไว้ผัดเมื่อกี้แล้วใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำมันเข้าไปอีกหน่อยเพิ่มโอเคใช้ได้
อืม
ก็ได้ไม่
เหมือนกัน
อ๋อ
ต้องใช้ก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าจริงๆเราแค่อยากได้น้ำมันจากตัวไก่ออกมาเฉยๆนะ
ไปเดี๋ยวเราเอาข้าวไปหุงแล้วก็มาเริ่มต้นทอดปลาทูแล้วก็ทอดชะอมกันค่ะ และทุกเมนูทอดของวันนี้นะคะไอจะใช้ Emerald Nutribend Cooking Oil ค่ะ Emerald Nutribend Cooking Oil น้ำมันสุขภาพที่ดีต่อหัวใจซึ่งเหมาะกับทั้งเมนูผัดและเมนูทอดและสูตรนี้นะคะดีต่อหัวใจเพราะมีสัดส่วนของกรดไขมันที่สมดุลทางโภชนาการเพราะเขามีโอเมก้าสาม หก เก้าและวิตามิน อี ปราศจากสารกันหืนเพราะฉะนั้นทุกคนมั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัย
มาเราจะมาทำชะอมทอดกันแล้วจ้ะ
นี่เป็นคนชอบกินชะอมทอดมากเลยเนาะแบบบางคนก็จะมีมะเขือยาวหรือว่าผักอื่นๆอย่างดอกสโหน่เนี่ยชุบแป้งทอดก็มีนะเดี๋ยวเอาไปทานกับน้ำพริกกะปินะแม่เนาะ
ใช่ใส่ซีอิ๊วขาวซะหน่อย ตีตีตี
เราจะรู้ได้ไงว่ามันพอดีแล้วกับใครอะแม่
ค่ะ
ก็คนกะเอาแล้วอยากได้มีไข่หุ้มเยอะหรือไม่
อย่างบ้านไอนะคะเน้นชะอมเยอะไม่ค่อยเน้นไข่เพราะว่าชอบกินชะอมกันค่ะเนี่ยแม่ดียีๆเข้าไปแม่คลุก
เธอทำอะไรอ่ะ
ถ่ายลง TikTok
ตอบอยู่ตรงไหนอะช่องอะไรอ่ะ
ต้องอยู่ตรงนี้ปึ้ง
อุ้ยหอมมาก
สุดๆชะอมนี่ขอให้บอก
หอมมาก
ไอ้ตีไข่สามฟอง
ให้ตีไข่อีกสามฟอง
ไปไปไป
นี่แหละห้ามดื้อนะใช่ไหม
ตี
อ๋อ มาถึงขั้นตอนทอดปลาทูแล้วค่ะมือทอดอย่างเรามาเริ่มเลย โอ้ อุ้ยโอ้ยกระเด็น โอ้ย โอ้นี่คือต้องระวังอย่างดีนะเพราะว่ามันกระเด็นกระดอนเยอะมากๆ
โอ้เธอเบาๆที่ตายแล้วกระเด็นกระดอนหมดแล้วเบาๆหน่อยเธอตายตายตายครัวฉัน
แม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะแม่เพราะว่าวันนี้นะพวกเราคุกสนุกคลีนสบายเพราะว่าหนูมีนี่ มาจิคลีนผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดครัวช่วยกระจัดคราบมันทำอาหารให้สนุกเต็มที่เลยแม่เลยเราค่อยมาใช้มาจิคลีนเนี่ยมาขจัดคราบมัน
อืม
ไอใช้ทำความสะอาดคราบไขมันต่างๆที่เกิดจากการทำครัวสามารถลดแรงขัดขจัดคราบไขมันได้ง่ายๆและเขาเนี่ยนะคะยังโดดเด่นในเรื่องของการขจัดคราบไขมันในห้องครัวใช้ได้บนพื้นผิวที่หลากหลายและครอบคลุมการใช้งานในห้องครัวทั้งเตาแก๊สผนังครัวเตาอบพัดลมดูดอากาศฮูดดูดครัวก็ใช้ได้ด้วยนะผลิตภัณฑ์มาพร้อมกับหัวสเปรย์ที่ปรับได้สามระดับเขาทำมาเพื่อรองรับการใช้งานบนพื้นผิวหรือพื้นที่ที่แตกต่างกันตอบโจทย์การใช้งานของผู้ใช้ได้เป็นอย่างดีเลยแหละ Magic Clean
อ่าแล้วเรามาตำน้ำพริกกันจ้าใส่กระเทียมเลย ใส่ไปเยอะจะได้มีเนื้อมีหนังสำหรับคนที่ชอบ ใส่พริก ใส่พริกแล้วก็ใส่น้ำตาลกับปริมาณเอานะแม่บอกไม่ได้หรอกว่าใส่เท่าไหร่ใครชอบรสชาติไหนนำมันก็ใส่ไปเลย แล้วก็ใส่กะปิ ใส่มะเขือพวงลงไปบุบซะหน่อย ก็ใส่มะนาวเลยจ้าชอบเปรี้ยวแค่ไหนอะไรแค่ไหนใส่ไปเลยตามใจที่ชอบ มันแห้งไปเราก็เติมน้ำเลยนะ
น้ำนี้เป็นน้ำอุ่นนะยาย
น้ำอุ่นค่ะน้ำต้มสุกค่ะ
อันนี้ปรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมยาย
จ้าปรุงเสร็จเรียบร้อยค่ะ รสชาติไข่ปรุงเอาได้เลย
อันนี้ คือกำลังหั่นชะอมแต่ถ้าเกิดหั่นแบบอารมณ์ดีก็ไปอีกชะหนึ่ง
ใช่อะไร
ชะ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 
แม่ลมณ์ดีป่ะ
หนักกว่าเดิม
ปวดประสาทอยู่ข้างหู แงะข้างแงะหลังแงะหลังแล้วก็ดึงก้างออกมาเออ
หัวเราจะไม่ออกนะคะทุกคนเราจะเก็บหัวไว้
เอาไปทำอะไร
เอากินเอาไว้แทะ
ไม่กินป่ะ
ไม่กินทอดกรอบๆก็กิน
ไม่กินถ้า
แล้วเขากินป่ะเขากินหัวป่ะ
ไม่กินไม่กินเอาส่วนที่ขาวที่สุดอันไหนขาวกินถ้าเจอตรงดำตรงช่วงท้องไม่เอาแล้ว
ช่วงท้องไม่กิน
คือหน้าตามันยังดูดีอยู่แกะแบบเซียนมาก
ไป ชาเอาแม่เขามือโปรเป็นแม่ค้าขายยำขนมจีน
โอ้เป็นแม่ค้าแม่ค้ายำขนมจีนใช่ใครเคยกินมั่ง
มีคนคนเคยดูแล้วเคยกินยำทันทันที่เราเปิดร้านยำขนมจีน
พ่อค้าใช่ไหมพ่อค้าขนมจีนเราน่ารักที่สุด
มีมี มี
ดูดิปลาทูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเป๊ะเหมือนเดิม
ไปเดี๋ยวเราไปเตรียมข้าวแล้วก็จัดจานตอนนี้ข้าวสุกแล้วทุกคน ปึ้ง นี่เตรียมข้าวกัน ข้าวนี่คือเม็ดกำลังเรียงสวยเลยอืมทุกคนข้าวคือหอมมากเลยอะ
โอ้โห
โอ้โห
เสร็จแล้วฮะโอ้โหเรียกว่าวันนี้ข้าวมันปลาทูของเราปลาทูดิชิ้นใหญ่มากแม่ไม่กะจะหั่นให้เรากินเลยเหรอแม่ให้เรากินทั้งตัวเลยเหรอเนี่ย
มัน มา ทั้งตัวเลยให้เห็นเลยกันเลยไปทั้งตัวเลยใครอยากกินชิ้นไหน
แม่กินได้ไหมเนี่ยเผ็ดนะเนี่ย
ได้
กินเผ็ดเก่งตามปกติ
ปกติเมื่อก่อนก็กินเผ็ดได้แต่ไม่สบายไปแล้วก็กินความเผ็ดจะเบาซอฟลง
แต่เมื่อกี้ตอนที่ชิมตอนที่เราทำนะฮะโอ้โหน้ำพริกนี่คือแซ่บมากขอชิมข้าวเปล่าๆแล้วกันผมยังไม่ได้ชิมข้าวเลยข้าวนี่ก็คือแม่ใส่แค่น้ำมัน
อืม
แล้วก็
กระเทียมเอาไปเจียวให้หอมเฉย
กระเทียมแค่นี้เลย แค่นี้เลยนะฮะ
เอออยากกินข้าวมันอยากลองกินข้าวมัน
อืม โอ้
ข้าวมันดีอ่ะ
คือจริงๆเมนูเนี้ยที่เขาดังในโซเชียลทุกคนมันจะเป็นเมนูแบบจากที่เขาเป็นร้านข้าวมันไก่มาก่อนแล้วเขาก็มาทำเป็นเอาปลาทูเนี่ยมาแกะใส่ไปในข้าวมันไก่ที่เขาทำอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
แต่ว่าของเขาอ่ะก็จะเป็นน้ำจิ้มข้าวมันไก่ไปเลยแต่ว่าวันนี้เราใช้เป็นน้ำพริกซึ่งน้ำพริกเนี่ยมันเพิ่มความเผ็ดกว่าเพราะน้ำจิ้มข้าวมันไก่มันจะไม่ได้เผ็ดเท่ากับน้ำพริกวันนี้นะ
อืมมันจะมีเป็นรสชาติแบบแซ่บๆอ่ะทุกคนทุกคนดู ก็ใส่ลงไป นี่แล้วก็จะกินเป็นเหมือนแบบข้าวมันปลาทูน้ำพริกกินแล้วทุกคน
ซีดแน่นอน
นี่แล้วของยายของยายนี่เลยชะอม
เอาเลยยาย
โอ้
เลยจุกๆเลยที่เต็มช้อนเลยเห็นไหมเนี่ย อืม
พริกกะปิดีมาก
อุ๊ยไม่ไหวแล้ว
อืมยอมแล้ว
น้ำพริกต้องมาแล้ว
ไอจะไม่เอาพริกโดดให้แบงค์จะเอาน้ำไปก่อนอืมกะปิแม่คือปังมาก
พริกโดดหน่อยขอโดดสักหน่อย
อ่า
ขอลองโดดหน่อย อ่า
เอาไปพ่อแบงค์
ขอเติมเขาเรียกว่าอะไรนะชะอมหน่อย
ชะอมชะอม
ชม
คือชะอมของเราฟูฟ่องลองฟิลมากเพราะว่าเราใส่ไข่เยอะนะ
ใช่ เออโหแบงค์คัมเบอร์มาก
อืมบ้าง
มีพริกโดดอยู่ข้างในด้วย
อืม
โห
ว้าว
อืม
อืมกินจนปากสั่นเลยดูดิ
เข้มข้นมาก
แม่ขอกินชะอมก่อนแม่เจ้าชะอมที่ฟูที่สุด จ้วงไปเลย พริกโดดเป็นไง
เผ็ดมาก
<laughs>
ไม่บอกแล้วให้ระวังระวัง
แต่กินได้แต่กินได้แต่ว่าข้อดีคือพอมันเผ็ดแล้วมันแบบกินได้เยอะไงเพราะว่ามันไม่เลี่ยนไง
จริงเหรอเอาแบบชุ่มๆเลยนะโหแล้วกินเข้าไป เนี่ยอร่อยหมดเลยชอบหมดเลย
นี่ทานด้วยกันนะฮะ
ทุกคนทำตามเถอะคือเอาง่ายๆก็คือเป็นข้าวน้ำพริกกะปิปลาทูชะอมแต่เราเปลี่ยนจากข้าวสวยเนี่ยก็เป็นข้าวมันเท่านั้นเองเธอเพิ่มลูกเล่นให้กับมื้อเย็นของคนที่ในบ้านเนาะจะได้แบบไม่เบื่อไม่จำเจ
อืม อืม คือปกติอะผมมันจะเป็นคนไม่ชอบกินน้ำพริกน้ำพริกอะไรนะ
แบงค์ไม่กินน้ำพริกกะปิเลย
ใช่เพราะว่ายังไม่เคยเจอน้ำพริกกะปิอร่อยไงบางทีมันก็หวานไปบางทีมันก็เค็มไปบางทีก็เปรี้ยวไปอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่ร้านนะที่เราเจอไม่ถูกใจกับน้ำพริกนี้สักทีจนมาวันนี้ฮะกะปิอร่อยมากเลยอะ
อืม ด้วย
อืมนี่คำใหญ่ๆโตๆอ๋อ
มันจะโตไปแม่
อืม ไม่อยากจะอวยฝีมือตัวเอง
อร่อยเนาะ ไอ้เป็นคนชอบกินน้ำพริกก็จะชุ่มหน่อย ปลาตักก็จะตักก่อนแต่น้ำ
อร่อยเลย
ข้าวหมดไปครึ่งถาดแล้วทุกคน
อร่อยเลยทุกคนอร่อยเลย
อันนี้อะไรเนี่ยโหเยอะมาก
เขากินชะอมไงเธอเห็นที่บอก สุด
นี่ดูความฟูของ ชะอม
สุดปัง
ดึบดึบเลยอ่ะแบบใหญ่เลยอ่ะมีเป็นชั้นเป็นชั้นจัดวางไว้อย่างดีข้างในเป็นไส้อ่ะ
อืม ขอน้ำพริกหน่อย อืม
เป็นไงมันเก่งเหรอหรืออะไร
มันหิวมาก
อร่อยมาก
ถือว่าเข้ากันเลยฮะ
ใช่ได้เลยอ่ะ นะเอ๊ะกินได้
มันยาก
นะ
น้ำพริกโคตรอร่อย
อร่อยเลย
นี่ก็อร่อยนะพี่โคตรชอบน้ำพริกเลย
สู้เลยสู้เลย
อืมเอาไปขายจะไปเอาไปขายที่ทำงานนะ
ที่ทำงาน ทำขายเลย
น่าขายว่ะ
ตอนนี้คนกำลังฮิตอ่ะใครอยากกินเดี๋ยวรอติดตามนะเดี๋ยวเอ๊ทำขายที่ทำงานนะแล้วเดี๋ยวเอ๊เขาก็ตอนนี้เรามีมรดกประมาณกี่ร้อยล้านแล้ว
เป็นเรื่องแล้ว สี่
สี่ร้อยเหรอ
สี่แสนกว่าหนี้สิน
มาสำหรับเมนูนี้นะแม่ชอบอะไร
ฉันชอบชะอม
เนาะ
ใช่
ชะอมนี่คือสุดๆและ I love เพราะว่าเราชมแบบตลอดทั้งคลิปเลยบ้านเราก็จะกินชะอมกันอ่ะพ่อแบงค์ชอบอะไรมิติใหม่ในการกินน้ำพริกของแบงค์
อืม ชอบน้ำพริกเออเพราะว่าปกติแล้วอ่ะอย่างที่เล่าไปตั้งแต่แรกคือน้ำพริกอ่ะไปที่ไหนก็ไม่เจออร่อยเลยไอ้น้ำพริกเนี้ยแต่รู้สึกว่าวันเนี้ยมันเปิด
อืม
ถูกปาก
โลกเปิดโลกแม่คือมันมีหลายเมนูมากนะตั้งแต่กินที่แม่ทำมาให้อ่ะก่อนหน้านี้มันมีเมนูหนึ่งที่พ่อไม่ชอบกินก็คือข้าวคลุกกะปิแล้วพอกินของแม่เอ๋ก็คือสามารถกินได้ไปอีก
เออ อืม อืม
สองสาม มื้อทุกคน
ปลดล็อกปลดล็อก
กลายเป็นกลายเป็นชอบไปเลย
เออกลายเป็นชอบเลยเลยอยากจะบอกทุกคนนะว่าถ้าเกิดใครก็ตามนะที่ไม่ชอบเมนูอะไรก็ตามนะที่แบบถ้าอันเนี้ยฉันไม่กินน่ะให้ลองไปหาร้านที่มันอร่อยอร่อยอ่ะแล้วกินดูครับมันอาจจะแบบกลายเป็นอีกเมนูที่คุณจะชอบกินไปโดยปริยายก็ได้เออ
อืม ใช่ ใช่ส่วนไอ้นะคะชอบน้ำพริก
อืม
กับข้าวมันน้ำพริกก็คือถูกปากมากๆสำหรับวันนี้นะคือครบอร่อยทุกอย่างเลย
ใช่อร่อยมากที่สรุปวันนี้ยังกินกันไม่เสร็จนะเดี๋ยวกินต่อนะต้องกิน่นะอืม
ใช
สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับสำหรับไอซ์ซัดแบงค์โซยเมนูต่อไปนะครับอยากให้ทำเมนูอะไรนะครับคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนะครับส่วนใครนะฮะที่ดู อี พี ก่อนหน้านี้ยังไม่ครบนะครับก็อย่าลืมไล่กลับไปดูด้วยนะ
ไอ้ยะ
ไปแล้วครับเจอกัน อี พี หน้าครับกับรายการ
ไอซัดแบงโซ
ไอ้ซัดแบงค์ซอ
แค่นั้น
ย
ฝากกดตรงนี้ครับ ตรงหน้าโลโก้ของพวกเรา สาม คน ฝากกด subscribe ให้ช่อง iBank Diary ด้วย ส่วนใครนะครับที่ดูทางช่องทาง Facebook ก็อย่าลืมกดติดตามเพจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ พร้อมแล้วไปดูคลิปต่อไปกันได้เลย